นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพทานาธิกังทัตวาอิธานิลปติสุขัง มุลเลวะสิญญตังโหติอัคเคจะ พระทายกัง ก็ขอความนอบน้อมจงมีแด่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็น ผู้ห่างไกลจากกิเลสตรัสรู้อริยสัจ จะทำได้ด้วยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าวก็เจริญพรนะ โยมก็เอามือลงฟังธรรม สักเล็กน้อย มี คำพูด ในพระสูตรสูตรหนึ่งชื่อว่าอาทิตตสูตรซึ่งเป็นสูตรที่ เทวดาได้กล่าว เป็นคำที่เป็นสุภาษิต ในเนื้อความตัวนี้ก็ยังมีปรากฏอยู่ในอาทิตตชาดกด้วยอันนั้นเป็น คาถาของ พระปัจเจกพุทธเจ้า โยมฟังแล้วก็โยมก็คิดตามว่า คำสอนพุทธเจ้าที่ว่าเป็นสัจจะสัจจะนั้น เป็นอย่างไร นะมีความ ลึกซึ้งมีความละเอียดยังไงโยมก็ลองพิจารณาใคร่ครวญด้วยปัญญา เทวดาได้กล่าวคาถานี้ว่า เมื่อเรือนถูกไฟไหม้ เจ้าของเรือนขนเอาภาชนะ ใดออกไปได้ ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขา ส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไปย่อมไหม้ ในไฟนั้นฉันใด อันนี้เป็นคำพูดที่พูดถึงการ อุปมา อุปมาก็ เป็นการเปรียบเทียบ เนื้อความของสิ่งที่มีอยู่โดย ปกติธรรมชาติกับธรรมะ อันนี้ท่านพูดถึงเรือนก็คือบ้าน เมื่อบ้านเรือนเนี่ย ในขณะที่ไฟไหม้อยู่ ผู้เป็นเจ้าของนำสิ่งใดก็ตามออกไปได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีราคามาก ราคาน้อยนะเสื้อผ้าอาภรณ์ สิ่งนั้นก็จะเป็นประโยชน์ นะแก่เจ้าของเรือน แต่ถ้าหากว่าสิ่งใดก็ตาม ไม่สามารถที่จะนำออกไปได้ จะมีค่ามากแค่ไหนก็ตามสิ่งนั้นก็จะ ไม่เป็นประโยชน์นะทองคำหนัก10 บาท20 บาทเพชรนิลจินดาอะไรก็ตามนะ ก็จะ มอดไหม้ เพราะถูกไฟเผา นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบกับ สัตว์โลกทั้งหลาย ท่านก็เปรียบเทียบไว้ว่า โลกคือหมู่สัตว์ คำว่าโลกเนี่ยหมายถึงหมู่สัตว์นะ คำว่าโลกเนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยแปลว่า สิ่งที่มัน แตกสลายเรียกว่าโลก โลกะมันเป็นภาษาบาลีอยู่นะคำนี้เป็นภาษาบาลีอยู่ โลกในที่นี้หมายถึงหมู่สัตว์ โลกคือหมู่สัตว์ อัญชลาและมรณะเผาแล้ว นะ อัญชลาและมรณะเผาแล้ว สัตว์ทั้งหลายเนี่ยถูก ไฟ11กองเผา หนึ่งในไฟ11กองนั้นก็คือชรา ชราก็คือความแก่นี่แหละเผานะ แต่ว่า บุคคลผู้เป็นสัตว์เนี่ยที่ดำเนินชีวิตไปอยู่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกเผา เผาอะไรบ้าง เผาอัตภาพร่างกาย หนังที่เคยเต่งตึงก็เผาให้เหี่ยวย่น ผมที่เคยดำก็เผาให้งอก เรี่ยวแรงพละที่มีกำลังก็เผาให้หมดแรงหมดกำลัง ความ ไม่มีโรคที่เคยมีอยู่ก็เผาให้ เกิดความมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอันนี้คือชรา นอกจากนั้นก็ยังมีอะไรอีกท่านบอกว่ามีโสกะปริเทวะทุกโทมนัสแล้วก็อุปายาสโสกะก็คือความเศร้าโศก ปริเทวะความพิริพิไรรำพัน อุปายาสหมายถึงความเศร้าใจอย่างหนัก เหมือนใจจะขาดนะ แล้วก็มรณะ อันนี้คือสัตว์ทั้งหลายถูกไฟ11กองนี้ เผาอยู่ฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยเหมือนกับเรือนเป็นการเปรียบเทียบนะ เหมือนกับเป็นบ้านเหมือนกับเป็นเรือน ที่ชราและมรณะ เผาแล้ว โลกคือหมู่สัตว์อันชราและมรณะเผาแล้วก็ฉันนั้นควรนำออก ซึ่งโภคะสมบัติด้วยการให้ทานนะเป็นการเปรียบนะ ถ้าจะนำออก เราจะนำออกโดยวิธีใดก็คือให้ทาน ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่นำออกด้วยการให้ทานเนี่ย มันก็จะ ไม่ได้เป็นประโยชน์แก่ บุคคลผู้ครอบครองทรัพย์สมบัติอันนั้น เพราะทานวัตถุที่บุคคลให้แล้วชื่อว่านำออกดีแล้ว ทานวัตถุที่บุคคลให้แล้วนั้น ย่อมมีสุขเป็นผล ที่ยังไม่ได้ให้ย่อมไม่เป็นเหมือนเช่นนั้นโจรยังปล้นได้พระราชายังริบได้ ไฟยังไหม้ได้หรือสูญหายไปได้ อันหนึ่งบุคคลต้องละร่างกายพร้อมด้วยสิ่งเครื่องอาศัยด้วยตายจากไป ผู้มีปัญญารู้ชัดดังนี้แล้วควรใช้สอยและ ให้ทาน อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะ ท่านเปรียบเทียบอัตภาพร่างกายของเราเหมือนเรือนที่กำลังถูกไฟไหม้ ฉันถามว่าเราประสงค์ที่จะขนทรัพย์สมบัติออกเนี่ยก็ควรที่จะให้ทาน วัตถุทานที่มีปฏิคาหกเป็นผู้รับมี เจตนาของบุคคลผู้ให้ สภาพทานที่เป็นกุศลเกิดขึ้นในใจของเราไอ้ตัวนั้นเนี่ยท่านบอกว่า เป็น สมบัติของบุคคลนั้นแล้วก็เป็นสมบัติที่ ติดตามตัวไปได้เหมือนกับเงาด้วย นะถ้าว่าเราไม่นำออกอย่างเนี้ย สัตว์ทั้งหลายเวลาละโลกนี้ไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะ นำทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไปด้วยได้เลยเหมือนกับบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้ ของอะไรก็ตามที่อยู่ในบ้านเรือนของนั้นก็ หมดกันไป บัณฑิตทั้งหลายท่านเห็นเหตุนี้ท่านก็เลยมีการ ให้ทาน งั้นเวลาที่บุคคลมีความป่วยไข้หนักอะไรหนักๆต่างๆเนี่ยสิ่งอื่นมันเป็นที่พึ่งไม่มีหรอก นะ จะนึกถึงลูกลูกก็เป็นที่พึ่งไม่ได้จะนึกถึงทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติก็เป็นที่พึ่งไม่ได้ จะนึกถึง ภรรยาภรรยาก็เป็นที่พึ่งไม่ได้ ต่างฝ่ายต่างเป็นที่พึ่งให้กันและกันไม่ได้ แม้จะมีความทุกข์เจ็บปวดก็ไม่สามารถที่จะแบ่งเบาภาระความทุกข์นั้นซึ่งกันและกันได้ เพราะว่าเป็นของ เฉพาะตัว ฉะนั้นบุญเนี่ยก็เป็นของเฉพาะตัวเหมือนกันนะ ใครทำ บุคคลนั้นก็จะเป็นเจ้าของบุญคือเจตนาที่คือความรู้สึกที่เป็นบุญเนี่ยเกิดขึ้น เจตนาอันนั้นแหละเราที่เราเรียกว่ากุศลบ้างเรียกว่าบุญบ้างมันจะมีลักษณะที่เป็นความสุขนะเมื่อลักษณะของบุญ เป็นความสุขผลของบุญก็ เป็นความสุขไปด้วย นี่คือ การขนทรัพย์ นะสมบัติที่มีอยู่ ออกจากเรือนที่ถูกไฟไหม้ ในธรรมวินัยของ พระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าท่าน แนะนำอย่างนี้ นะพอถึงในคราวนั้นจริงๆเนี่ยเรานึกถึงอะไรไม่อุ่นใจแน่นอน แต่ถ้าว่านึกถึงบุญเนี่ยอุ่นใจแน่นอน นะมีความอุ่นใจมีความมั่นใจ เมื่อได้ให้ทานและใช้สอยตามควรแล้วจะไม่ถูกติฉิน เข้าถึงสถานที่อันเป็นสวรรค์นะไม่ถูก คนมีปัญญาทั้งหลายเนี่ยตำหนิติเตียนว่าบุคคลผู้นี้ หาทรัพย์สมบัติไว้เยอะแยะมากมายแต่ไม่ยอมใช้สอยสุดท้ายก็ทิ้งทรัพย์สมบัติ อยู่บนโลกอันนี้แหละเพราะทรัพย์สมบัติอันเนี้ยมันอยู่คู่กับโลก นะมันอยู่คู่กับโลกที่ดินมันก็เป็นของโลก แม้แต่สิ่งสองที่เกิดจากที่ดินเหล่านี้แก้วแหวนเงินทองมันก็เป็นของโลกนั่นแหละ ทองคำก็มาจากแร่ทอง ธนบัตรมันก็มาจากกระดาษกระดาษก็เป็น ในส่วนของเยื่อไม้อะไรต่างๆที่เอามาทำนะแล้วก็สมมติใช้สอยกัน บนโลกใบนี้ใช้แลกเปลี่ยนกันบนโลกใบนี้ ฉะนั้นมันก็เป็นสมบัติของโลกในเมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติของโลกเนี่ย จึงไม่มีใครสามารถที่จะครอบครองสิ่งสมบัติเหล่านี้ได้จริงๆอย่าว่าแต่เราเลยแม้แต่พระราชา นะประเทศสราชก็ดีพระเจ้าจักรพรรดิก็ดีนะก็ ไม่สามารถที่จะ ครอบครองได้จริงไอ้ความรู้สึกที่มันครอบครองอยากได้ต้องการก็เป็นความรู้สึกของตัวกิเลสตัวหนึ่งเรียกว่าตัณหานั่นแหละ นะที่ไปตู่เอาที่ดินบ้างไปตู่เอา สิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ว่าเป็นนะของเราแต่จริงๆแล้วมันก็ เป็นแค่ความรู้สึกว่าเป็นของเราเท่านั้นเองนะไม่ใช่ของใครอย่างสมบูรณ์แบบ นะนี่เป็นเนื้อความที่ นะท่านพูดไว้ในพระสูตรสูตรนี้ เมื่อกี้นี้อาตมาได้ขึ้นคาถาว่าบุเพทานาทิกังตตวาอิธานิลปติสุขัง มุลเลวะสิญตังโหติอักเคจะพระทายกัง แปลเป็นภาษาไทยว่าเพราะเคยได้ให้ทานไว้ในกาลก่อนเป็นต้น จึงได้รับความสุขในบัดนี้เหมือนกับบุคคลรดน้ำต้นไม้ที่โคน กับ ได้ผลที่ปลายนะท่านต้องการสื่อว่า เวลาที่เราทำบุญเนี่ย มันเป็นขณะหนึ่ง เวลาที่ผลของบุญมันเกิดเนี่ยมันเป็นอีกขณะหนึ่งไม่เกิดใน ขณะเดียวกันเหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ เวลารดน้ำต้นไม้เรารดที่โคนของต้นไม้แต่เวลาผลที่มันออกเนี่ยมันออกที่ ปลายหรือว่ายอดของต้นไม้มันออกคนละที่กันฉะนั้นบุญกับผลของบุญมันก็เลยมีความ แตกต่างกันและอย่างหนึ่งก็คือเวลาบุญจะให้ผลก็ต้องมีกาลเวลาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นี่คือลักษณะของบุญฉะนั้นความสุขที่ได้รับในปัจจุบัน นะความเป็นผู้มีผิวพรรณดีความเป็นผู้มีสวดทรงดี นะความเป็นผู้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน อันนี้ก็เพราะบุญกุศลที่เคย ทำไว้ในกาลก่อนแต่ถ้าตรงกันข้ามนะมีผิวพรรณทราม มีความทุกข์มีความเดือดร้อนมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนี่ก็เป็นผลของอกุศลกรรมที่ทำไว้ในอดีตไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติก็ดีอดีตในปัจจุบันชาตินี้ก็ดีก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันนะฉะนั้นวันนี้ก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้มีจิตศรัทธาได้นิมนต์พระ มา ฉันนะภัตตาหารเพลนะก็นิมนต์มาสวดสาธยายพระปริตรนะเพื่อเปิดกิจการ ร้านอาหารนะประกอบอาชีพเพื่อดำรงชีวิตนะเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่เราก็อย่าเพลินหาแต่ทรัพย์สมบัติภายนอกอย่างเดียว ให้หาทรัพย์สมบัติภายในด้วยตามสมควรแก่โอกาส เพราะว่าทรัพย์สมบัติในภายนอกก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลในปัจจุบันชาตินี้ในโลกนี้ แต่ทรัพย์สมบัติภายในก็คือกุศลนั้น จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้านะก็ขอกุศลส่วนนี้ นะที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว จงเป็นปัจจัยเราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุข ทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าถ้าว่าบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายบริบูรณ์แล้ว ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้เที่ยงแท้ในอันตรัสรู้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ